รักนิรันดร์ ราชันมังกร
องค์หญิงหลิวอิงอย่าวิ่งสิเพคะ
จะไปรอที่รถม้าก่อนเถอะ อีกเดี๋ยวข้าจะตามไป
เพคะ
หิ่งห้อยน้อย นายของเจ้าล่ะ
ทำไมเพิ่งมาล่ะ <laughs>
若千年的光阴轮回里，是否只会寻觅着你？而我所有月明圆缺或是阴晴，都只为了你。尘缘似一场花雨，眉目缱绻中哭泣。指尖的书信是对你的若忘川的雨。
心是否只会
ปล่อยข้าลงนะ
所有思绪
เจ้ามังกรในนิยายปกป้องคนที่เขารัก ข้าก็จะปกป้องเจ้าเช่นกัน
ตกลง
และตอนนี้เจ้ายังกลัวอยู่ไหม
เหมือนว่า
眉目缱
ตอนนี้จะไม่ได้กลัวขนาดนั้นแล้ว
ข้าจะปกป้องเจ้าตลอดไปเจ้าเชื่อข้านะตกลงไหม
ตกลง
前生今生来生与你相遇
ข้าเข้าใจแล้ว การตอบแทนคุณคือการพลีกายตอบแทนในเมื่อข้าพลีกายตอบแทนแล้ว ก็จะไม่เปลี่ยนตลอดกาล เจ้าคือเสี่ยวหลิวอิงของข้าตลอดไป ในเมื่อเจ้าชื่อหลิวอิงถ้างั้น ข้าขอมอบแสงหิ่งห้อยทุนภาให้เจ้า เสี่ยวหลิวอิง ข้ารักเจ้า ในเมื่อเราต่างมีใจตรงกันหวังจะครองคู่กันชั่วชีวิตก็แปลว่าแต่งงานกันได้แล้วใช่ไหม
ข้าอยู่บนสวรรค์แล้วจริงเหรอ ท่านพาข้าบิน ลอดผ่านชั้นเมฆเหมือนที่ข้าเคยคิดไว้เลย
เจ้าเคยคิดเหรอ
ใช่แล้วข้าเคยคิด
จับให้แน่นนะ
ได้
只为了你尘缘似一场流云眉目
ว้าว
朝夕间心，诉说彻夜繁星
งดงามจริงๆ
ตอนนี้จะเป็นแม่ทัพแล้ว แต่ว่ายังชอบของแบบนี้อยู่เหรอ
ข้าชอบบุปผาโรยร่วง ชอบหิ่งห้อยเต็มฟ้า และชอบดอกไม้ไฟนี่ด้วย
朝夕微光岁月中倒影回眸不舍离去此情为你在心上
หลิวอิง อาอี เฉินเย่ ที่แท้ ท่านก็อยู่ข้างกายข้ามาตลอด
ไม่ว่าเจ้าเป็นใคร ข้าก็จะอยู่ข้างกายเจ้าตลอดกาล
ตอนนี้พวกเราจะไปไหนกันล่ะ
ไปดูสถานที่อันงดงามในฝันของเจ้า ไม่ต้องกลัว มีข้าอยู่
此情为你在心上停这一世愿与你共存天地这一世愿与你共存天地。